ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้ากับตัวเมือง อาดสะพอนแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ1 กิโลนะครับ คาดว่ามื้อนี้คิดว่าสิพักอยู่เมืองอาดสะพอนนะครับ เห็นมีปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้สิฮอดตัวเมืองแล้วนะครับ มีสวนยางมีหลายครับ เรือนพักเก่า ก็ ประมาณนี้แหละครับ การเดินทางของเรานะครับ เส้นทางการเดินทางของเรา วันนี้ มาจากบ้านป่าหนาม ผ่านเมือง ไซบัวทองนะครับ แล้วก็มา เนี่ยครับ ผ่านถนนหมายเลข10มา แวะเข้ามาเมืองอาดสะพอนนะครับ คาดว่าสิมาพักที่เมืองอาดสะพอนแล้วครับมื้อนี้ ครับ เส้นทางการเดินทางของเรานะครับ นี่ก็คงสิเข้า ใกล้สิเข้าตัวเมืองอาดสะพอนแล้วนะครับ คือสิแม่นแล้วครับนะครับตัวเมืองอาดสะพอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น บ้านดงเห็น เมืองอาดสะพังทองนะครับ บ้านดงเห็น ที่ถนนหมายเลข9นะครับ บรรยากาศเมืองอาดสะพอนนะครับ ครับ เดี๋ยวพาขี่รถชมเมืองกันซะก่อนนะครับ นี่คือเมืองอาดสะพอนนะครับ อาดสะพอน บรรยากาศเมืองอาดสะพอนนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ บรรยากาศกับประมาณนี้นะครับ เมืองอาดสะพอนนะครับ ไปเบิ่งทางนี้ อาจจะเป็นตลาดนะครับ อันนี้ครับตลาด เมืองอาดสะพอนนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมตลาดจะข้าวนะครับ มาชมตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับ ตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับก็ เดี๋ยวจะพาเขาไปชมเมืองตลาดมันมีอย่างขายแน่นะครับ นี่ยังแม่ค้ากินข้าวเต้
กินข้าวมาเด้อกินข้าวเด้
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อ
แม่ค้าเราขายของต้มนะครับบ่ว่าจะเป็นข้าวต้ม
อ่า
ถั่วต้ม
ข้าวต้ม ต้มถั่วดิน
แล้วมักต้มแต่เด้ <laughs> ต้มไข่
<laughs> ต้มไข่
ผู้ใดอยากให้เราต้มมาโลดนะครับมาหาเราโลด
มาโลดมาโลด
เราสิต้มให้ <laughs> ให้โชคให้หมานแม่ค้า ครับผม มาทางนี้ก็แม่ค้าขายหยังน้อนี่น้อ กะจี้ปาเต้เต้ไปแหะโอ้นี่ครับกะจี้เพิ่นใส่ห่อให้เรียบร้อยแม่นบ่ ห่อละจักพันล่ะ
ตอนนี้
14,000โอ้นี่ครับเป็นตาแซ่บนะครับ เดี๋ยวผมพากันไปชมเมืองตลาด เมืองอาดสะพอนนะครับ ข้างในนะครับกับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีสินค้ามากมายหลายอันหลายอย่างนะครับ นะครับ นี่ครับ มาทางนี้ก็ แม่ค้าขายเนื้อหมูนะครับยกธงขาวบืบบาบบืบบาบอยู่นี่บ่แม่นยอมแพ้เด้อเราไหลแมงวัน <laughs> โลละเท่าใดละแม่ค้า ฮะ 80,000นะครับนี่เมืองอาดสะพอนเด้อ 80,000ก็บ่แพงนะครับเนื้อหมูนะครับ มาได้นะครับนี่ ทางนี้ก็ขนม ขนมข้าวจี่ขนม ตัดเตะอย่างนี้ละ อันนี้ก็ ป๊อปคอร์นนะครับเป็นห่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ประเภททอดนะครับทั้งแม่ค้าทั้งนี้ก็ได้
เอาเท่าไหร่
ทั้งแม่ค้า เพิ่นขายกล้วยทอดมันทอดนะครับของหวาน นี่ครับ นี่ครับแม่ค้าผู้หนึงก็นั่งยิ้มอยู่นี่ละ <laughs> ให้กำลังใจกันอยู่นี่ละ <laughs> ผู้สาวบ่นี่แม่ค้าผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาว
แม่นผู้สาวลูกสองบ่ <laughs> เอาอย่าไปบอกกวนเราเรากำลังหิวเรากำลังกินอยู่ <laughs> ผู้ใดบ่มีเส้นมีสายก็มาหาเราได้เด้อเรามีเส้นพร้อมเด้อขอบคุณเรา ปิ้งปลาปิ้งไส้กรอกฮอทดอกปิ้งเนื้อมีนะครับนี่ครับ ลูกค้ากำลังมานะครับ ประเภทน้ำเครื่องดื่มก็มาทางนี้นะครับของหวานก็ได้ นี่ครับ แซ่บๆ <laughs> ถั่วต้มข้าวโพดต้มมีนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับ แขวงสะหวันนะเขตแม่นบ่แม่ค้า
โดย
นี่แขวงสะหวันนะเขตครับเมืองอาดสะพอนครับขายหยังล่ะแม่ค้า
ขนมขายขนมมกปลาเมิดเลย
ขนม หมกปลาเบิดแล้ว
เมิดแล้ว
เอาเบิดละหมกหยังใส่ยังอยู่นี่
เออก็ย่างย่างนึกก็น้อยหนึง
อ๋อ หมกปลาหยังอ่ะ
ปลานิ่น
อันนี้นั่นนี่หมกปลาหยัง
อันนี้ก็แมน
แม่นคือกันหมกละจักพันล่ะ
มกละ10,000
10,000นะครับเด้อบ่แพงนะครับเนาะ นี่ครับมาซื้อได้นะครับอยู่ตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับ มาทางนี้ก็อาหารสำเร็จรูปคือกันนะครับประเภทปิ้งประเภทย่างนะครับ นี่ทั้งแม่ค้าทั้งพี่มีทั้งต้มทั้งแกงแล้วกำลังเฮ็ดอยู่หุ่น แล้วกำลังแกงเห็ด <laughs> แกงผักหวานอยู่หุ่น ทางนี้กับบรรยากาศเป็นร้านขายเฝอนะครับขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผู้บ่าวทั้งนี้ขายไข่บ่ผู้บ่าว <laughs> นี่ครับขายปิ้งปลาพร้อม มาได้นะครับอยู่ตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับ ทั้งนี้กับอาหารสำเร็จรูปประเภทปิ้งประเภทย่างเนาะแม่ค้าเนาะ นะครับมีได้ทุกอย่างปิ้งไข่ ลูกชิ้นมี มาหาเราได้นะครับนี่เรากำลังจัดการ กำลังเสียบกำลังอะไรอยู่นี่แม่ค้าทั้งพี่ ขอให้สุขโชคกันมาแม่ค้า นะครับบรรยากาศตลาดเมืองอาดสะพอนนะครับเมืองอาดสะพอนนะครับนี่ครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เป็นจังไดเนาะแม่ค้าขายดีบ่เนาะมื้อนี้
อยู่
พอได้ขายอยู่ติ
พอได้ขายพอได้อยู่ได้กินพอได้กินพอได้ทานโดย
อันนี้ลูกสาวบ่ ลูกสาวบ่
ลูกสาวลา
โอ้ลูกสาวหล่าว้าวทอกับแม่ผมยังหนุ่มอยู่หั่นนี่
ลูกสาวลาได้ลูกค่อยหลายได้12คนบ่
เจ้านั่นน่ะ
โดย
มันแม่นอยู่บ่เด้นี่
อ้าวก็แม่นนั่นแหละ
เว้าตัวหรือเว้าตลกซื่อๆเด้นี่แม่
ลูกคอยเหวาหลายหั่นแหละ จนเฒ่าผู้เสลา
วันนี้ผู้ที่เท่าไหร่นี่
ลูกสาวลา
ที่ บ่แม่นดอกเจ้าอย่ามาตัวข่อย
สาวลาสาวลอยอ้าว
เจ้าว่าเด็ดเฒ่าปานนั่นสิมาได้ลูก12คน
โยก็เฒ่าไปเอ็นโรสัน
ฮะ
มันได้ลูกได้เต้าแล้ว
ผู้ใหญ่จักปี แสดง
เบิ่งโชคสิเหลือสัมภาษณ์ ไปกา
สัมภาษณ์แล้วว่าเราได้ลูก 12 คนผมบ่เชื่อเดี๋ยวนี้
มายอกแล้ว 12แล้ว12นี่แหละ
มันแม่นอยู่บ่จังว่าเราผลคือยัง คนอายุยังวัง30กว่านี่นึงครับ
สองคนได้ลูก
เจ้าน่ะ
โดย
อยู่ไสเนี่ยเอายังใหญ่เบิดแล้วบ่ซุมนั้น
ใหญ่เบิดละ ไปเบิดละ
ปาด แสดงว่าเจ้าผัวตั้งแต่อายุ13ปีพุ่นเด้นี่
เอาไว้ก็ได้ไว้อ้อพับสองพับสามก็ได้หลายล่ะ
เบิ่งเด้อครับเด้อเราว่าเราได้เอาลูก12คน FC ผู้ใดเชื่อเราบ่นะครับเบิ่งหน้าตาเราเด้อนี่แต่ว่าเราน่ะยังเป็นสาวอยู่เด้
สองคนได้ลูก ได้แล้ว ได้ 12 แล้ว
เราว่าเราได้ลูก12 คนผมน่ะบ่เชื่อแต่ว่าเราว่าแม่นเราว่า
แม่นอะไรบ้านหมู่เพิ่นก็ว่าแม่นนี่
โอ้บ้านเมืองเพิ่นก็ว่าแม่น
โดย
ปาดเจ้าคือ เก่งแต่ว่าได้ลูก 12คนแต่ว่า
โยเก่งแท้โยบ่เว้า
เอ้าขอโทษเด้อเจ้าจักปีเด้อนี่
โยมันก็หลายเจ้าแล้วเนาะ 30 40ปลายละ
ท่านได้ฮอด40หรือบ่ อ๋อ50 หรอ
50 แล้ว
แล้วได้ลูก12คนอยู่ดีติ
12นะ นาง12
โอ้ย <laughs> สิได้ลงสถิติ
คอยสิซ้ำคอยบ่
จะลงสถิติไว้เด้อครับเด้อจะเห็นมานี่
12
คนได้ลูก12คนนี่ครับเบิ่งให้เด้อ FC เด้อ คอมเมนต์เข้ามาว่าเสือบ่นี่ลาวบ่ผมยังเป็นสาวอยู่
เขาก็ยังเว้านำคอย
เบิ่งแน่น่ะแม่ยังสาวนี่ลูกสาวหลานี่ว่าซั่นนี่คุณนี่ชื่อหยังน้องหยังนี่
ศาลาแล้ว ซื้อนางหมายคำ
ไหมคำ
โดซื้อแม่กระจรคำซื้อพ่อกระบุญนำ
บุญนำมีแต่สระอำทั้งนั้นมันดอกซื้อ <laughs> ลูกทุกคนต้องมีสระอำแม่นบ่ เข็มคำ
มีแต่คำทั้งหมด
ทองคำ
มีแต่คำ
ไหมคำ
หมายคำอีกมีแต่คำ มีแต่คำ
คำลาคำหยังมีเบิดแล้วเนาะ
มีบดมีแต่คำทั้งหมด
กะสิแม่นอยู่ดอกครับคันว่ามีแต่คำกะสิมีดอก
มีแต่คำทั้งหมด
คันว่า12คนมันต้องมีละคำลา
มีแต่คำลา
คำไหลคำแก้วมีเบิดละเนาะ
โดย
โอ้ยเสียเจ้าแล้วเจ้าแล้วเอา เดี๋ยวแล้วครับเด้อผมไปหลายเมืองกับเพิ่งมาเห็นนี่แหละว่าได้ลูก12คน เราอยู่เมือง อาจสะพร ซื้อหยังก็ซื้อเจ้า
ซื้อแม่จอนข้ามซื้อพอบุญนำซื้อนางไม้ข้าม
แม่จรคำผู้นี้ซื้อไม้คำ ลูกหลาสาวหลาแล้วเด้อนี่ครับนี่เบิ่งเอาลูกสาวหลาเรา
มาเด้อ
ลูกสาวลูกกกเรานี่สิซ้ำใดว่าต่อไป ได้ผู้ชายจักคน
โยผู้ชายจ้า 5 6 7 8
8คน
8 คน
ผู้หญิง4
ยิ่งสี่
ปาด ผมละแทบเป็นลมเลยครับได้ยินแล้วว่า12คน
ไว้สิจำคอยบ่
ผมบ่อยากเชื่อนะครับเพราะว่าบ่แม่นหยังดอก เจ้ายังหนุ่มอยู่
โยคอยกันนั้นละหน่อยคอยเลยเข้า
ยังสาวอยู่น่ะนะ คือสิได้ลูกหลายแท้นั่นน่ะผมว่าอย่างหลายบ่เกิน4คนเอาอย่างเก่งผมคิดในใจว่า
เพื่อสีตาแก้วเขาก็จะล่นนะจะเบิ้งแน่จะบ่เสือเขาบอกนะ
แม่นอยู่ล้นอยู่ก็จริงอยู่แต่ว่าอายุเจ้ายังบ่หลายนะ
อะไรไหลล่นบ่แล้ว รุ่นบ่แล้วพ่อนะ
เบิ่งหน้าตาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เฒ่านะเอ้า
ลูกเขาก็จะ
12กับ12เอ้า
โอ้ย
แสดงว่าเราเป็นนาง12ได้อสัตว์ครับนี่ครับมาพอแล้ว
เขาก็เอิ้นนาง
นาง12อยู่เมือง
อาจจะพ่อ
อาสะพรนี่ครับนี่ครับแล้วว่าเราได้ลูก12คน ผมนี่ผู้หนึงกับบ่อยากเชื่อแต่ว่าไทบ้านเพิ่นก็ยืนยันนะครับซุมแม่ค้าอยู่นำกันก็ยืนยันว่าแม่นว่าซั่น
แมนเบิด
พ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวนี้ยืนยันว่าแม่นเอ้า
แมนเบิด
แม่นก็แม่นครับแสดงว่า
โอ้ย
ผู้ใดเบิ่งก็สิบ่อยากเชื่อดอก แต่เพิ่นว่าแม่นก็แม่นนะเพิ่น
อย่าว่าบ่เสือได้12 คนบ่จังนะ
คันคนได้ลูก 12คน
บ่เสือแล้วเนาะคอยก็ได้แล้วว่ะ
คนตะกี้ติแสดงว่าเราได้หัวปีท้ายปีนี่
ดูว้าว
ปกติกับลูก12คนเนี่ยคนต้องอายุ เฒ่ากว่านี้ว่าเนาะคนต้องเฒ่ากว่านี้แล้ว
ได้ไว้ได้คอยเอาโปตะน้อย
ต้อง60 70ไปแล้วว่าเนาะ อันนี้เราอายุแค่30กว่า40นึงว่าได้ลูก 12คน
ได้คู่ปีคู่ปีมันก็ฮอดได้12 คน
หัวปีท้ายปีเนาะแสดงว่าเราเก่งอยู่
หน้าได้หวะเสียงเราลูกนี่เก่งขนาดเลยเสียงเราลูก
เก่งผัวแล้วก็เก่งอยู่ ผัวแล้วก็เก่งขนาดนะ
เก่งมาเก่ง
อ้าว
ทำมามีแต่เก่งลูกเดียวลูก
ครับ แสดงว่า <laughs> คำมาเราเอ็ดงาน
มีแต่เก่งแน่เดียวนี่เอ็ดงานอะไรเก่งก็โม่เลย
เอ็ดงานเวียกเอ็ดเวียกเอ็ดงานเอ็ดการบ้านเก่งเนาะ
เก่งขนาด
อ้าวเอาให้โชคดีให้โชคดีได้ลูกหลายคนก็ดีคือกันล่ะเพราะว่าสิได้แต่ละคนจะได้มาซอยเจ้าก็ดีแต่สบายแล้วต่อไปนี่ลูกใหญ่เบิดล่ะ
หลายดีได้ลูกคอย
เอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อได้หลายคนผมก็อยาก พ่อท่านอยากได้หลายๆท่านแหละว่าผมบ่ได้
เจ้าก็บอกค่อยเลยเจ้าผ่านบ่คืนเจ้าผ่านมือ
โอ้ยนอนอยู่เมืองนอนอยู่บ้านปลาหนามเมื่อคืน บ่ฝันหยังละ <laughs> มาแต่เมืองท่าแขกพุ่นนะมาเรื่อยๆอ่ะขอให้โชคให้หมานเด้อมาขายเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อ นาง12เอ้ย <laughs> อ่ะนี่ครับมาเห็นแล้วครับนาง12อยู่เมืองอาจสะพอนนะครับ ครับผม แต่บ่เชื่อนะครับว่าเรามีลูก12คน <laughs> นะครับ เอาชมบรรยากาศตลาดไปอีกนะครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับตลาดเมืองอาจสะพอนนะครับ มี
30ว่าเลย 30 30,000
ขายหมากไม้ก็มีนะครับนี่ครับ
30,000
เพราะว่าจะเป็นหมากส้ม
30,000
หมากแอปเปิลหมากลำไยนะครับนี่ครับ
เอาเท่าไรเอา 20,000 บ่
มาโลดน้ำแม่ค้าเพิ่นนี่ หมากม่วงก็ได้เนาะแม่ค้า
เท่าไรนะคะ
นี่
บางไม้แม่ค่ะ10,000
สวย <laughs> นะครับ ผักมีซีใบประเภทอาหารทางการเกษตรหลายนะครับทั้งนี้ก็ได้ทั้งแม่ค้าทั้งนี้เนาะ นี่มาได้นะครับเพราะว่าจะเป็นบักทั่วบักฮุง หมากเขือเครือหมากนาวมาได้นะครับ สาวน้อย มาทั้งนี้ฟังนี่ก็อาหารการเกษตรด้วยกันนะครับนี่ครับทั้งแม่ค้าเพิ่นนั่งยิ้มไปกล้วยอยู่พี่ซื้อเลขตัวใดเนาะมื้อนี้เราคิดในใจแล้ว <laughs> บอกเนี่ยว่าซั่นผมก็บ่มักเล่นเลขนะผมก็ได้ ครับ นี่นะครับบรรยากาศตลาด เมืองอาจสะพังเมืองอาจสะพรครับ
หิวข่าวจ้า
<laughs> พ่อค้าแม่ค้ากำลังหิวข้าวกำลังกินข้าว
ตำจักจานจ้า
อ๋อเป็นตาเสียแต่ตันจักจันว่าซั่น
มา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 
ผมปีนี้ผมยังมันได้กินอยู่ได้ตันจักจัน
กำลังจ้า
เส้นแซ่บครับเส้นแซ่บผุนแล้วขายปลาพร้อมเด้อผุนใส่เครื่องออกซิเจนบัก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 ที่เพิ่น นะครับนครบรรยากาศนะครับ ตลาดเมืองอาจสะพรนะครับ แขวงสะหวันนะเขต กับประมาณนี้นะครับนี่ครับ ผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อของกัน พอสมควรนะครับช่วงนี้ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ นะครับเป็นยังไงแม่ค้าขายผักทั้งที่หลายนะครับ
ขายไข่มดแดง
ไข่มดแดงก็มีอาหารคนชั้นสูงผู้ใดมักของสูงละมาได้เนาะแม่ค้าเนาะอยู่สูงมันได้แล้วก็นำไปแย่มาให้
โอ้ย
<laughs> ไปแย่เองบ่หรือให้ผัวไปแย่
แย่เอง
โอ้ ว่าเป็นผัวไปแย่มาให้
รุ่นนี้มันมีโผล่ไปแย่มดให้แล้วไม่ไปแย่เอง
เต้ ไปแย่เองติมึงขี่อยู่สูงมันได้บ่แต่ไม่สาวก็ถึงติ บ่ถึงเขาก็
กลางคืนนี่ไอ้ผัวแย่กลางเวรเมียไปแย่เองเหรอ
บ่ถึงเขาก็ปีนขึ้นไปแล้วเนาะครับ มันแดงแล้วไข่มันแดงแล้วไปแย่มาเอาไปเลยครับ เราบ่กล้าย่างกายกล้องไป
แม่ยานนะยาว
เราย่านเนาะเราย่านได้ออกทีวี เป็นจังไดอยู่ดีสำบายแม่ค้าทั้งพี่ก็ได้ ขายบักแตงบ่ขายบักแตงบักอื้อบัก
เพชรก็บักเพชร
เผ็ดก็มี บักเผ็ดบ้านเฮานี่รับรองเผ็ดแม่นบ่แม่ค้า
รับรองให้ซีมก็ได้
คันบ่ ให้ชิมเบิ่งก็ได้แม่นบ่
ว่าหยัง
แต่ว่าไข่มดแดงจะชิมเถอะมันหน่อยเนาะ <laughs> ชิมแล้วสิให้ อ้าวเห็ด เฟืองเห็ดฟางเห็ดนางรมเห็ดฟ้ามาทางนี้ <laughs> ทางแม่ค้าทางนี้ บักตอกบักแตงบักนาว บักเขือเลน แล้วก็ลำไรเม็ดเหล้ามี มาทางนี้ อาหารถ้าแม่นี่ก็ บักแตงเนาะแม่เนาะผักบุ้ง
จัน
จักจันก็มี หมกจังไดล่ะแม่
ช่าง
25,000โอ้ยจะว่าได้จะไปคุบมาเอง
และลูกหลานแม่ไปหา
ลูกหลานไปหามาให้เนาะ
ไปได้
ไปบ่ได้แล้วเราก็ได้เอ้าสู้เราก็ได้แม่ค้ารุ่นเก่าตั้งแต่พร้อมเมืองอาจจะพรตั้งพุ่นล่ะคือเนาะ
แม่เลย
<laughs> ให้โชคๆกันหมานแม่ ให้ขายดีๆเด้อ แม่ค้าทั้งนี้ก็ทั้งขายของทั้งเบิ่งคลิปเลี้ยวไปนำทั้งยิ้มไปพร้อมเอา จักสิเอาแนวใดดีแล้วก็ได้ <laughs> เอาให้โชคให้หมานเด้อแม่ค้าเอ้ย ทั้งมีเพิ่งฟังหมอลำฟังเพลงไปบาดนี้
เดี๋ยวจะฟังนะลูก
มันแนวใดมันม่วนเนาะ เฮ็ดพี่เหลือนี่ เฮ็ดบดเว้ยครับเฮ็ดบดบักพริกของเรามี มาได้นะครับ นั่น นาง12ละมา
มาขายนะมาขายกาแฟของ
ละว่านาง12ละว่าไปลูก12คนผมบ่อยากเชื่อ ผู้ใดว่าแม่นอยู่ว่าซั่นห้วยแม่นอีหลีบ่ โอ้ยผมรถ ไปมาหลายเมืองแล้วแต่ก็มาเห็นเล่านี่แหละว่าได้ลูก12คน เอ้า แสดงว่าเราเก่งอยู่ผัวแล้วก็เก่ง
เยอะแบบเก่ง เดี๋ยว
เอาครับให้ช่วงให้หมานแม่ค้า ขายดีๆเด้อ มาทางนี้ก็แม่ค้าทางนี้ขายหยังน้อนี่เนาะ ประเภทเครื่องสวยเครื่องงามแม่นบ่
ขมิ้นพอบอกขมิ้นพอกระสีบ่
นี่ครับ นี่ครับ มาได้เด้อทางลาวพี่ มักแบบใดนะครับมักครีมทาหน้าสบู่ ครีมหน้าสวยหน้าใสมาหาเราได้นะครับแม่ค้าทางนี้นะครับ นี่ครับ มักแบบใดทั้งพี่กับแม่นฟังนี่กับแม่นบ่แม่ค้าของเจ้าบ่ โหน่ะสินค้าเราหลายหลายนะครับ มักแบบใดนะครับ เป็นแป้งเป็นเปิ้งเป็นเป้ง นะครับ แป้งนัวนี่ก็มี ร้านเราใหญ่ๆได้พี่แม่นเบิดอร่อยพี่ละ แม่นบ่แม่ค้า โอ้ร้านเจ้าคือใหญ่แท้ฟังนี่ก็แม่นขนมนี่ก็แม่น ปาด แสดงว่าเรา ห่านเราใหญ่ปานห่านเสียงอีสานนั่นโลด <laughs> แม่ค้า ชื่อหยังแม่ค้า แม่ค้าชื่อหยัง
ชื่อนิง
นิงผู้สาวบ่
โดย
อ๋อนี่นะครับ สาวแม่ค้าคนผู้จบผู้งาม